ช้างป่าเรียกตัว ช้างบ้านเรียกเชือก ช้างเผือกเรียกช้าง จากที่หลายๆท่านได้ทราบข่าว พ่อพลายงาทองผู้ผ่องอำไพ งาซ้ายหักหายไปจากการชนกันกับพลายงาเดียว ซึ่งร้อยวันพันปีพ่อพลายงาเดียวไม่เคยจะขึ้นเขามา รอบนี้เหมือนมีวิบากของพ่องาทองเรียกหาทำให้พลายงาเดียวผู้ตาบอดหนึ่งข้างขึ้นเขา เรื่องที่จะเล่าก็เป็นเรื่องที่ฟังๆมาเหมือนกัน ข้อเท็จจริงอาจไม่ใช่ก็ได้ ใครที่มีข้อมูลชัดแจ้งขอแรงคอมเมนต์ใต้คลิปเป็นวิทยาทานด้วย เรื่องการชนกันของพ่อพลายงาเดียวกับพลายงาทองนั้นไม่มีใครเห็นเป็นพยานว่าชนกันยังไงที่ไหน มีแค่พยานบุคคลและเรื่องเล่าจากผู้เห็นคลิปในกล้องมือถือของนักท่องเที่ยว จากคลิปที่มีนักท่องเที่ยวถ่ายได้พบพลายงาทองอยู่กลางทุ่ง พลายงาเดียวอยู่ริมชายป่า พลายงาเดียวเดินขึ้นมาถึงถิ่นพ่อพลายงาทองที่กำลังเดินอยู่บนทุ่งหนองผักชี เมื่อได้กลิ่นพลายอื่นที่ชายป่าพ่องาทองก็เดินย่างสามขุมเข้าหา แต่เสียดายไม่มีคลิปตอนวิ่งไล่กัน ฟังจากปากบอกเล่าของนักท่องเที่ยวบอกว่าพ่องาทองถูกพลายงาเดียวไล่มา แต่อีกเสียงกลับบอกว่างาทองนั้นเป็นฝ่ายไล่พลายงาเดียว ไม่รู้ข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร แต่จากการประมวลความจากเพื่อนช่างภาพด้วยกันที่รวบรวมข้อมูลมาได้ความว่า พ่องาทองนั้นเป็นฝ่ายไล่พลายงาเดียว และจากคำบอกเล่าของนักท่องเที่ยวยังบอกอีกว่าขณะที่งาทองไล่พลายงาเดียวนั้น พลายงาเดียวมีขนาดที่เล็กกว่าพ่อพลายงาทอง หรืออาจจะเป็นแค่องศาการมองก็ได้ เพราะภาพที่เห็นงาทองนั้นอยู่ใกล้สายตากว่า ซึ่งความจริงก็อาจโตกว่ากันไม่มาก วัดกันจริงๆก็คงพอไหว ในวันเดียวกันนั้น พบพ่อพลายงาทองอีกที เป็นภาพที่ถ่ายได้จากนักท่องเที่ยว พ่องาทองก็เหลืองาเดียวแล้ว โดยมีงาซ้ายหายลึกลงไปใต้สนับงา จึงมองไม่เห็นส่วนใดๆของงาซ้ายอีก ส่วนงาขวาเหมือนจะมีรอยบิ่น แต่อาจเป็นแค่มุมกล้องก็ได้ ต้องรอดูเมื่อพ่องาทองออกมาอีกครั้งว่างาขวาจะบิ่นหรือไม่ เมื่อพบพ่อพลายงาเดียวออกมาเดินอีกครั้งบนทุ่งหนองผักชีไม่พบรอยแผลใดๆบนตัว หวังว่าพ่องาทองจะไม่มีรอยแผลใดๆเช่นกัน นอกจากงาหัก หมอล็อตเคยคาดการไว้ก่อนหน้านั้นราว7 วันว่างาพ่องาทองนั้นมีรอยร้าวอาจหักได้ง่ายๆ เพราะเป็นงาที่เรียวยาวไม่ใช่งาหนาๆตันๆ เจ้าหน้าที่อีกท่านบอกว่าอาจไม่ได้ชนกันจริง พ่องาทองอาจหักกิ่งไม้ขู่โดยใช้งางัดกิ่งไม้ งาที่ไม่แข็งแรงอยู่แล้วจึงหักกระเด็น ซึ่งความจริงก็ไม่มีใครรับรอง เพราะไม่มีใครเป็นพยานได้แต่เดากันไป แต่ถ้าชนกันจริงก็น่าจะเป็นว่าพ่องาทองนั้นยอมถอย หรือจะเรียกว่ายอมแพ้ก็ได้ เพราะไม่ปรากฏตัวใกล้ๆแถวนั้นอีก ไม่รู้ไปหลบอยู่ที่ไหน ช่างภาพหลายๆท่านก็ขึ้นไปรอคอย ล่าสุดยังพบพ่อพลายงาเดียวออกมาเดินอวดชัยชนะอีกครั้ง ไร้วี่แววของพ่องาทองออกมาให้เห็น ความเป็นห่วงของแฟนๆทั่วประเทศก็ยังไม่จางหาย เป็นกังวลว่าพ่อพลายจะมีแผลที่ไหนไหม งาหักไม่เป็นไร ขอพ่อพลายอย่าเจ็บอย่าไข้ก็เป็นพอ สวัสดีครับ